สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญฆาตกรรมสัญชาติญี่ปุ่นเรื่อง Creepy สืบอำมหิต จิตอย่าหลุด หนังปี 2016 นำแสดงโดยยูโกะ ทาเกอุชิ ฮิเดโทชิ นิชิชามะ เทรุยุกิ คางาวะ และฮารุนะ คาวากุชิ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ ขณะโคอิจิอยู่ระหว่างพักการสืบสวนฆาตกรโรคจิต และพูดคุยอยู่กับรุ่นน้อง เจ้าฆาตกรนั่นก็ฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คุมตัวมัน พร้อมกับหนีออกมา จับคนแถวๆนั้นเป็นตัวประกัน พอโคอิจิเห็นอย่างนั้นจึงห้ามไม่ให้ตำรวจยิง และพยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมมัน แต่มันก็หลอกล่อเขาให้เข้ามาใกล้ๆ จากนั้นก็แทงเขาและเชือดคอตัวประกัน สุดท้ายพวกตำรวจจึงต้องยิงมันทิ้ง ส่วนโคอิจิก็เสียใจที่มีส่วนทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตาย ต่อมาโคอิจิก็ได้ลาออกจากตำรวจ และมาเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัย โดยเขาได้พาภรรยาย้ายออกมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ ซึ่งดูเหมือนที่นี่เพื่อนบ้านจะไม่ค่อยสนใจกันนัก เพราะพอเขาพาภรรยาไปแนะนำตัวป้าที่อยู่บ้านหลังถัดไปก็ทำท่าทำทางไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับพวกเขา ส่วนบ้านอีกหลังที่ติดกับเขาก็เหมือนจะไม่มีคนอาศัยอยู่ หลังโคอิจิสอนเสร็จ เขาก็เห็นเพื่อนครูกำลังทำอะไรบางอย่างด้วยความสงสัยเขาจึงเดินเข้าไปดูแล้วก็ได้รู้ว่า เพื่อนกำลังจัดระเบียบข้อมูลเกี่ยวกับคดีร้ายแรงที่เกิดขึ้นในเขตคันโตตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมีอยู่คดีหนึ่งที่แปลกๆ เพราะเป็นแค่คดีคนหาย แต่ยังปิดไม่ได้ทำให้เขาสนใจและก็จำได้ว่าคดีนี้คนในครอบครัวหายไปทั้งหมด 3 คน คือพ่อ แม่และพี่ชาย เหลือแค่เพียงฮอนดะลูกสาวเท่านั้น โดยตอนนั้นเธอเรียนอยู่ชั้นม.3 แล้วก็ให้การสับสน จึงทำให้คดีไม่คืบ ซึ่งนี่ก็ผ่านมา 6 ปีแล้ว เลยไม่รู้ว่าเธอย้ายไปอยู่ที่ไหน เมื่อเพื่อนได้ยินก็ตื่นเต้น จึงชวนเขาไปดูที่เกิดเหตุด้วยกัน ด้านยาสุโกะภรรยาของโคอิจิ เธอยังคงไม่ลดละความพยายามที่จะทำความรู้จักกับเพื่อนบ้าน เธอเลยลองไปที่บ้านหลังข้างๆอีกครั้ง จังหวะที่เธอกำลังด้อมๆมองๆอยู่ที่ตู้ไปรษณีย์เพราะอยากรู้ว่ามีคนอยู่หรือไม่ นิชิโนะเพื่อนบ้านก็ปรากฏตัวออกมา และดูจะไม่พอใจเธอที่มาสอดรู้สอดเห็น เธอจึงรีบขอโทษและแนะนำตัวเองว่าเป็นเพื่อนบ้านใหม่ พร้อมกับนำของขวัญมามอบให้ ซึ่งเขาก็ดูจะนิสัยประหลาดๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จนเธอทำตัวไม่ค่อยถูกครับ ด้านโคอิจิ ในที่สุดเขากับเพื่อนอาจารย์ก็ไปยังบ้านหลังที่เกิดเหตุ แต่ดูเหมือนตอนนี้มันจะกลายเป็นบ้านร้างไปแล้ว เพื่อนจึงชวนเขาเข้าไปดูด้วยกัน แต่เขาก็อดใจเอาไว้ เพราะไม่ใช่ตำรวจ ที่สำคัญเขาอาจจะโดนข้อหาบุกรุกได้ วันต่อมาเมื่อโคอิจิสอนเสร็จรุ่นน้องก็มาหาเพราะรู้เรื่องที่เขาไปบ้านหลังที่เกิดเหตุมาจึงอยากให้เขาช่วยตามสืบคดีนี้ด้วยอีกแรงเพราะเขาเป็นคนที่น่าจะเข้าใจคนร้ายพวกนี้ดีที่สุดทำให้เขาโมโหเนื่องจากคดีล่าสุดมันไม่ได้เป็นแบบนั้นรุ่นน้องจึงรีบเปลี่ยนไปพูดถึงฮอนดะเด็กสาวที่รอดชีวิตแทนเพราะรุ่นน้องรู้ที่อยู่ของเธอโดยเธอไม่ยอมคุยกับพวกตำรวจเลยดังนั้นถ้าเป็นเขาเธออาจจะยอมคุยด้วยก็ได้ ขณะยาสุโกะกำลังแปรงขนให้สุนัขเมื่อมันเห็นนิชิโนะมันก็วิ่งเข้าไปทำร้ายเธอจึงรีบเข้าไปห้ามและขอโทษเขาเป็นการใหญ่ซึ่งเขาเองก็ขอโทษเธอเช่นกันที่วันก่อนทำนิสัยแย่ใส่เธอจากนั้นก็ถามถึงของขวัญที่เธอนำมามอบให้พร้อมกับชมว่ามันอร่อยทำให้เธอปลื้มมากเพราะเธอเป็นคนทำเองจังหวะนั้นเองลูกของเขาก็กลับมาถึงบ้านพอดีพอเธอได้รู้จักกับลูกของเขาเธอเลยถามหาภรรยาทำให้เขาโมโหขึ้นมาส่วนเธอก็งุนงงและทำตัวไม่ถูกครับด้านโคอิจิกับรุ่นน้องพวกเขามายังบ้านที่เกิดเหตุและก็ได้พบกับฮอนดะที่กลับมาที่นี่เช่นกันดังนั้นพวกเขาจึงรีบไปแนะนำตัวว่าเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยและอยากจะได้ข้อมูลคดีของเธอมาเป็นกรณีศึกษาแต่เธอก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลแล้วก็หนีไป ขณะกลับบ้านโคอิจิก็ได้พบกับนิชิโนะที่เดินเข้ามาทักทายตอนแรกหมอนี่ก็คุยกับเขาดีแต่ไปไปมามากลับมาต่อว่ายาสุโกะหาว่าเธอสอดรู้สอดเห็นและอาจเดือดร้อนหากยังมีนิสัยแบบนี้ทำให้เขางุนงงเพราะเดี๋ยวหมอนี่ก็พูดดีเดี๋ยวก็พูดจาแย่แถมยังมีท่าทางประหลาดๆอีกด้วย ด้านโคอิจิในที่สุดเขาก็ติดต่อขอพูดคุยกับฮอนดะได้สำเร็จแต่เธอก็จำเรื่องราวไม่ค่อยได้เพราะบางทีก็เหมือนฝันบางทีก็เหมือนจริง ขณะยาสุโกะกำลังถอนหญ้าเธอก็เห็นลูกสาวของนิชิโนะกลับมาถึงบ้านพอดีเธอเลยทำอาหารมาแบ่งปันทำให้นิชิโนะไม่พอใจแต่ก็ยอมให้เธอเข้ามาเพราะเห็นอยากจะเจอกับภรรยาของเขาซะเหลือเกินทว่าพอเธอเปิดประตูเข้าไปเธอก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแถมลูกของเขาก็ส่งซิกเหมือนไม่อยากให้เธอเข้ามาอีกด้วย เธอเลยรีบมอบอาหารให้เขาและขอตัวกลับแต่เขาก็ยังเดินตามมารั้งเธอไว้พร้อมตีหน้าเศร้าบอกกับเธอว่าครั้งหน้าเธออาจจะได้เจอกับภรรยาของเขาแน่นอนแต่ตอนนี้ภรรยาของเขามีปัญหาทางจิตอยู่และเขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยภรรยาได้ยังไง ทำให้เธอเปลี่ยนเป็นสงสารเขาแทน ต่อมาฮอนดะได้เดินทางมาพบกับโคอิจิที่มหาวิทยาลัยเพื่อพูดคุยถึงเรื่องราวในอดีตเพราะเธอพอจะนึกออกได้บ้างแล้วในตอนนั้นเธอได้ยินแม่คุยโทรศัพท์กับใครบางคนครั้งแรกที่รับสายก็เหมือนจะกลัวแต่วันถัดมากลับยิ้มอย่างมีความสุขส่วนพ่อของเธอปกติก็จะทำงานและยุ่งตลอดโดยมีครั้งหนึ่งเธอเห็นพ่อคุยโทรศัพท์ซึ่งก็มีโกรธบ้างหัวเราะบ้างจึงคิดว่าคุยกับเพื่อนแต่ตอนนี้เธอกลับคิดว่าคนที่โทรมาน่าจะเป็นคนเดียวกับที่โทรหาแม่ ส่วนพี่ชายของเธอก็เช่นกันพอหลังๆมักจะเมาทั้งๆที่ไม่ชอบดื่มและคงจะถูกใครบางคนบังคับซึ่งตอนนี้เธอก็คิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกับที่โทรหาพ่อและแม่ของเธอโคอิจิจึงขอให้เธอคิดว่าเธอเคยพบหมอนั่นหรือไม่หรือมีใครที่พอจะเข้าเขาบ้างและทำไมมาถึงปล่อยเธอพอเธอได้ยินก็ตกใจและปฏิเสธว่าไม่รู้เพราะในวันเกิดเหตุเธอไปเข้าค่ายและไม่พอใจด้วยที่เขาเป็นเหมือนกับตำรวจพวกนั้นเมื่อบีบให้เธอคิดให้ออกเธอจึงกลับไปทันที เมื่อกลับมาถึงบ้านโคอิจิก็ได้พบกับนิชิโนะและลูกสาวที่มาเรียนทำอาหารกับยาสุโกะเพื่อเอาไปสอนภรรยาทำให้เขาไม่ค่อยพอใจแต่ก็ไม่กล้าต่อว่าเพราะยาสุโกะดูจะมีความสุขที่มีคนมาชมและชื่นชอบอาหารที่เธอทำแล้วเขาก็พยายามถามอาชีพของนิชิโนะซึ่งนิชิโนะก็ตอบเขาและบอกด้วยว่าถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ให้ไปที่บ้านโดยมีบางอย่างจะให้ดูด้วย ด้านโคอิจิเขาแอบดูนิชิโนะกับลูกสาวเดินกลับบ้านซึ่งทั้งสองคนก็ดูจะสนิทสนมกันดีแต่เขาก็ยังรู้สึกไม่ไว้ใจเพราะสัญชาตญาณมันฟ้อง ด้านฮอนดะในที่สุดเธอก็กลับมาให้ข้อมูลกับโคอิจิอีกครั้งโดยเธอจำได้ว่าก่อนที่เธอจะไปเข้าค่ายพ่อแม่และพี่ชายกำลังนั่งคุยกันอยู่เรื่องที่เธอจะไม่อยู่และทั้งสามคนคงจะไปพบกับใครบางคนและเธอก็รู้สึกเหมือนจะเคยพบกับคนคนนั้นด้วย เมื่อเขาได้ยินก็พยายามให้เธอคิดแต่เธอก็คิดไม่ออกจำได้แต่เพียงว่าหมอนั่นอยู่ที่สวนข้างบ้านแล้วเงยหน้าขึ้นมาจ้องมองเธอทุกคนจึงรีบช่วยกันวิเคราะห์และถามกับเธอว่าใช่มิสุตะเพื่อนข้างบ้านหรือเปล่าแต่เธอก็ไม่แน่ใจเพราะไม่เคยคุยกันจึงไม่รู้ว่าใช่มิสุตะจริงหรือไม่แถมยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดและปวดหัวมากอีกด้วย ขณะโคอิจิกำลังขึ้นรถไฟกลับบ้านเขาก็ได้พบกับนิชิโนะโดยบังเอิญโดยนิชิโนะดูจะเป็นคนดีมากกว่าที่เขาคิดเพราะมอบที่นั่งให้กับคนแก่และไม่ถือโทษพวกเด็กที่วิ่งชนดังนั้นพอลงจากรถไฟเขาจึงเข้าไปคุยกับนิชิโนะและก็ได้รู้ว่าก่อนที่นิชิโนะจะมาเปิดบริษัทของตัวเองเคยทำงานที่สำนักพิมพ์มาก่อนเลยทำให้ได้รู้จักกับอาจารย์คนหนึ่งที่มหาวิทยาลัยของเขาทำให้เขารู้สึกวางใจนิชิโนะมากขึ้นด้านรุ่นน้องเขาลองไปตรวจสอบบ้านข้างๆที่เกิดเหตุที่มิสุตะอาศัยอยู่แต่มันก็กลายเป็นบ้านร้างไปแล้วเช่นกันแถมพอเปิดเข้าไปเขาก็ได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาเขาจึงเดินตามหากลิ่นนั่นจนได้พบเข้ากับศพที่ถูกซีลสุญญากาศเอาไว้อย่างดี ที่สำนักงานตำรวจขณะนักข่าวกำลังรายงานข่าวรุ่นน้องก็ออกมาหาโคอิจิและบอกให้ฟังว่ากำลังมีการตรวจสอบศพอยู่ซึ่งคาดว่า3 ใน 5 ศพคงจะเป็นพ่อแม่และพี่ชายของฮอนดาส่วนอีก2ศพที่เหลือก็คงจะเป็นสามีภรรยาบ้านมิสุตะทำให้โคอิจิงุนงงเพราะหากเป็นแบบนั้นจริงแล้วใครคือคนร้าย ขณะยาสุโกะกำลังตามหาหมาเธอก็เห็นว่ามันกำลังนั่งอยู่กับนิชิโนะโดยมันคงจะหนีออกมาเดินเล่นและนิชิโนะก็คงจะช่วยพามันกลับมาเธอจึงขอบคุณเขาจากนั้นก็จะพามันกลับบ้านแต่นิชิโนะก็รั้งเธอไว้เพื่อถามว่าระหว่างเขากับสามีเธอใครน่าดึงดูดกว่ากันทำให้เธออึ้งไปทันที ด้านรุ่นน้องเขาได้มาบอกกับโคอิจิว่าก่อนเกิดเหตุกับบ้านฮอนดา3 ปีมิสุตะไม่โผล่ไปทำงานเลยทำให้ทั้งสองคนยิ่งแน่ใจเรื่องคนที่อยู่บ้านของมิสุตะและก่อเหตุคงไม่ใช่มิสุตะเป็นแน่ ขณะโคอิจิจะเข้าบ้านเขาก็ได้พบกับลูกสาวของนิชิโนะที่แอบมาบอกเขาอย่างกล้าๆกลัวๆว่านิชิโนะไม่ใช่พ่อของเธอและเธอไม่รู้จักหมอนี่เลยทำให้เขางุนงงมากจังหวะนั้นเองนิชิโนะกับยาสุโกะก็พาหมาเดินกลับมาถึงพอดีดังนั้นพอนิชิโนะเห็นลูกสาวออกมาอยู่ข้างนอกก็ดูจะไม่พอใจจึงถามว่าได้พูดอะไรแปลกๆกับโคอิจิหรือเปล่าจากนั้นก็แกล้งเธออย่างสนุกสนานทำให้โคอิจิไม่ได้คิดอะไรอีกครับ ด้านโคอิจิเขาเห็นยาสุโกะดูจะเปลี่ยนไปเพราะแอบไปคุยโทรศัพท์กับใครบางคนแถมยังฉุนเฉียวใส่เขาอีกด้วย ซึ่งต่อมาเธอก็มาบอกว่าแค่คุยกับเพื่อนเก่าเท่านั้น เมื่อโคอิจิพาหมามาเดินเล่นพอเขามองไปที่บ้านของตัวเองก็รู้สึกแปลกๆเพราะความสัมพันธ์ระหว่างบ้านมันคล้ายๆกับบ้านของฮอนดะจึงได้โทรไปหารุ่นน้องเพื่อให้ช่วยตรวจสอบนิชิโนะให้ที เมื่อกลับมาถึงบ้านโคอิจิก็พบป้าที่อยู่บ้านหลังถัดไปเขาจึงเข้าไปสอบถามถึงนิชิโนะแต่ป้าก็ไม่รู้จักเพราะไม่เคยคุยกันแถมยังคิดด้วยว่าหมอนี่เหมือนกับปีศาจด้านรุ่นน้องเมื่อได้ตรวจสอบนิชิโนะแล้วก็เจออะไรบางอย่างจึงเดินทางมาดูและแสดงตัวว่าเป็นตำรวจนิชิโนะจึงเชิญเขาเข้ามาในบ้านแต่ก็หายไป ทำให้รุ่นน้องงุนงงที่สำคัญรูปของนิชิโนะที่เขามีอยู่ก็ไม่ใช่หมอนี่เขาจึงค่อยๆเดินเข้าไปตรวจสอบในบ้านซึ่งก็ประหลาดเพราะไม่เหมือนบ้านแต่เหมือนที่คุมขังซะมากกว่า โดยทันทีที่เขาเลื่อนประตูเหล็กและมองเข้าไปก็ทำให้เขาต้องตกใจสุดขีด เมื่อโคอิจิกลับมาถึงบ้านเขาก็เห็นแสงไฟแปลกๆที่บ้านของป้าจังหวะที่เขากำลังจะเดินเข้าไปดูจู่ๆก็เกิดระเบิดขึ้นทำให้เขาและทุกคนที่อยู่ในละแวกนั้นต่างก็ตกใจเขาจึงพยายามจะเข้าไปช่วยแต่ก็ทำไม่ได้จังหวะที่เขาไปหาถังดับเพลิงเขาก็ได้เห็นด้วยว่านิชิโนะนั่งดูทีวีอยู่แถมไม่สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนั่นก็ทำให้เขาสงสัยนิชิโนะมากขึ้น หลังควบคุมเพลิงได้หัวหน้าสืบสวนก็เข้ามาคุยกับโคอิจิเพราะรู้ว่าเขาเคยเป็นตำรวจมาก่อนและสนิทกับรุ่นน้องโดยตอนนี้รุ่นน้องตายแล้วและเป็นศพอยู่ในกองเพลิงของบ้านที่เกิดเหตุพอโคอิจิรู้ก็ตกใจและคิดว่าต้องเป็นฝีมือของนิชิโนะแน่ๆต่อมาโคอิจิก็มาพบฮอนดะเพื่อขอให้เธอดูรูปของนิชิโนะว่าใช่มิสุตะเพื่อนข้างบ้านของเธอในตอนนั้นหรือไม่แต่เธอก็ไม่ยอมดูและไม่อยากจะคิดถึงมันอีกแล้ว ด้านยาสุโกะตอนนี้เธอกำลังอยู่กับนิชิโนะและให้สัญญาว่าครั้งหน้าเธอจะไปที่บ้านของเขาจากนั้นเขาก็ขอจับมือของเธอซึ่งเธอก็ยินยอมแต่ก็ดูจะหวาดกลัวเพราะเขาไม่ยอมปล่อยเสียทีเธอเลยรีบสะบัดมือของเขาออกและหนีไป และพอเธอกลับมาถึงบ้านเธอก็มีอาการเหม่อลอยและหมดเรี่ยวหมดแรง ขณะนิชิโนะกำลังดูทีวีที่ด้านในห้องลูกสาวก็กำลังซีลถุงสุญญากาศให้กับศพพ่อจริงๆของเธอโดยมีแม่นั่งเหม่อลอยอยู่ข้างๆดังนั้นพอเธอเห็นนิชิโนะเดินเข้ามาเอาบัญชีเพื่อไปเบิกเงินมาใช้เธอเลยขอยากับเขาเพื่อมาฉีดให้แม่ และพอเขาอนุญาตเธอก็รีบนำยามาฉีดให้ เมื่อแม่มีสติแล้วเธอก็ขอให้แม่ช่วยนำศพของพ่อลงไปทิ้งรวมกับศพของพี่ชายที่ด้านล่างครับหลังทานอาหารเสร็จโคอิจิก็ออกไปข้างนอกทันทีโดยไม่ทันได้สังเกตเลยว่ายาสุโกะมีท่าทางแปลกๆแถมที่แขนของเธอก็เต็มไปด้วยรอยของการใช้เข็มอีกด้วย ขณะนิชิโนะลงไปเอาของที่ด้านล่างแม่ก็พยายามจะเข้ามาทำร้ายมันทำให้มันตกใจแต่สุดท้ายก็เอาตัวรอดและจัดการแม่ได้พร้อมกับเรียกลูกสาวมาด่าที่ลืมฉีดยาให้แม่และจะให้เธอเป็นคนฆ่าแม่ทิ้งโดยบอกกับเธอว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเธอและเขาก็ต้องคอยมาตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ตลอดแต่ลูกสาวก็ไม่กล้าและลังเลทำให้มันโมโหจึงแย่งปืนมายิงแม่ทิ้งเองจากนั้นก็บอกให้เธอจัดการกับศพของคนในครอบครัวของตัวเองด้วยแต่เธอก็ทำคนเดียวไม่ไหวจึงไปขอร้องมัน ด้านนิชิโนะมันพายาสุโกะมาที่บ้านแล้วก็เปิดประตูให้เธอเข้าไปช่วยลูกสาวเก็บศพ ทำให้เธอตกใจเพราะคิดว่ามันฆ่าภรรยาของตัวเองตายซึ่งมันก็บอกกับเธอว่าก็เป็นเพราะเธอมันเลยทำแบบนี้ดังนั้นเธอก็ต้องรับผิดชอบช่วยลูกสาวจัดการศพให้เรียบร้อยและถ้ารู้สึกแย่มากเดี๋ยวมันจะช่วยเอายามาให้สุดท้ายเธอเลยรีบช่วยลูกสาวจัดการกับศพทันทีแม้ว่าจะกลัวมากก็ตาม ด้านโคอิจิเขาพยายามไปขอให้เพื่อนตำรวจช่วยสืบเรื่องของนิชิโนะเพราะที่รุ่นน้องต้องตายก็เพราะกำลังสืบเรื่องนี้อยู่แต่เพื่อนตำรวจก็ไม่ยอม จังหวะที่เขากำลังนั่งเครียดๆอยู่ในบ้านและไม่รู้ว่ายาสุโกะหายไปไหน ลูกสาวของนิชิโนะก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วนิชิโนะก็ตามมาขอลูกคืนแถมยังมีกุญแจไขประตูบ้านของเขาอีกด้วยทำให้เขาโมโหจึงบอกให้ลูกสาวรีบโทรแจ้งตำรวจส่วนเขาเองก็ออกไปจับตัวมันเอาไว้ แต่ยาสุโกะที่เดินออกมาจากบ้านนิชิโนะก็เข้ามาห้ามทันใดนั้นรถตำรวจก็มาถึงพอดีแต่กลายเป็นมาจับเขาแทนเพราะนิชิโนะเป็นคนเรียกมา ที่โรงพักหัวหน้าสืบสวนได้เข้ามาพูดคุยกับโคอิจิถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจนทำให้ได้รู้ว่าโคอิจิสงสัยนิชิโนะและขอให้รุ่นน้องไปสืบดูเพราะคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของฮอนดาซึ่งหัวหน้าสืบสวนก็พบข้อมูลที่รุ่นน้องหาเอาไว้แล้วจึงได้เชิญตัวนิชิโนะมาที่ห้องสอบสวนพร้อมกับจะชวนโคอิจิไปพูดคุยกับนิชิโนะด้วยกันแต่ตำรวจที่เฝ้าอยู่กลับปล่อยตัวมันไปเขากับหัวหน้าสืบสวนจึงรีบตรงกลับไปที่บ้าน จังหวะที่โคอิจิกลับไปหายาสุโกะหัวหน้าสืบสวนก็เดินเข้าไปดูที่บ้านของนิชิโนะจนเผลอตกลงไปในบ่อทิ้งศพ จังหวะที่จะปีนขึ้นบ่อนิชิโนะก็ยื่นมือมาจับเขาไว้ไม่ได้ช่วยฉุดแต่ฉีดยาใส่เขาครับด้านโคอิจิเมื่อหายาสุโกะที่บ้านไม่เจอเขาก็มาตามหาที่บ้านของนิชิโนะแล้วก็พบเธอนั่งเมายาอยู่เขาจึงขอโทษเธอที่ไม่ได้ดูแลและจะพาเธอกลับไปแต่ก็หันไปเห็นประตูห้องขังเสียก่อนเขาจึงเปิดเข้าไปดูแล้วก็พบกับหัวหน้าสืบสวนเขาจึงพยายามจะช่วยหัวหน้าแต่นิชิโนะก็เดินถือปืนเข้ามาเสียก่อนและสั่งให้ยาสุโกะฆ่าเขาแต่เธอก็ไม่กล้าทำมันจึงจับเธอไว้เป็นตัวประกันและจะฆ่าเธอเมื่อโคอิจิเห็นอย่างนั้นก็บอกให้เธอเดินมาหาเขาเพราะยังไงซะมันก็ไม่กล้ายิงเธอแน่มันเป็นคนขี้ขลาดและเขารู้จักโรคจิตพวกนี้ดีสุดท้ายเธอจึงค่อยๆเดินมาหาเขาและมันก็ไม่กล้ายิงเธอจริงๆเมื่อเห็นยาสุโกะน่าจะปลอดภัยแล้วโคอิจิก็พยายามจะเข้าไปจัดการมันและบอกกับมันว่ามันพลาดยังไงและหมดเวลาของมันแล้วเลิกปั่นหัวคนในบ้านให้ฆ่ากันเองเสียทีทันใดนั้นยาสุโกะก็เดินเข้ามาหาและฉีดยาใส่จนเขาล้มลง เวลาต่อมาขณะที่นิชิโนะกำลังซ่อนหลักฐานลูกสาวก็กลับมาจากโรงเรียนและนำขนมมาฝากยาสุโกะส่วนเธอก็กินอย่างหิวโหยจากนั้นก็นำไปแบ่งให้โคอิจิทานโดยตอนนี้เขาถูกล็อกกุญแจติดเอาไว้กับเตียงและแทบจะไม่มีสติอีกแล้ว ด้านนิชิโนะมันพาทุกคนออกเดินทางเพื่อไปหาทำเลที่อยู่ใหม่ซึ่งมันก็จะให้โคอิจิและยาสุโกะแสดงเป็นญาติของมันส่วนหมานี่ก็จะไม่เลี้ยงไว้แล้วเพราะลำบากมันจึงจะฆ่าทิ้งแต่ก็ไม่กล้าทำเองซึ่งพอจะใช้ลูกสาวหรือยาสุโกะทำก็ดูพวกเธอจะกลัวอีกมันจึงไปนำตัวโคอิจิลงมาเพื่อให้ฆ่าหมาทิ้งแต่เขากลับหันปืนมาบอกกับมันว่ากะแล้วว่าแกจะต้องเชื่อพร้อมกับยิงปืนฆ่ามันทำให้ลูกสาวสะใจมากและเหมือนจะสติหลุดไปเลยส่วนเขากับยาสุโกะก็เดินจับมือกันไปด้วยสายตาที่ว่างเปล่าจากนั้นยาสุโกะก็หันกลับมามองเขาและกรีดร้องไห้ออกมาเหมือนกับคนบ้าเขาจึงรีบกอดและปลอบเธอครับสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของนายตำรวจเก่าชื่อว่าโคอิจิซึ่งที่เขาลาออกมาเพราะรับไม่ได้ที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ตายดังนั้นเลยพาภรรยามาเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ก็ดันมาเจอกับฆาตกรโรคจิตที่มาอยู่บ้านข้างๆซะอย่างนั้นทำให้ชีวิตของเขาต้องปั่นป่วนแต่สุดท้ายด้วยความเฉลียวฉลาดก็เลยสามารถเอาตัวรอดมาได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Creepy ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังได้คะแนนจาก IMDb 6.3 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ